สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดไลค์โพสต์ใน IG จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะ เว็บไซต์ที่เราใช้ก็คือ Spesmm นั่นเอง วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์นะคะ ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วเนาะ เมื่อเข้ามาแล้วก็ให้ทุกคนมาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลยนะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ให้กรอกข้อมูลทุกอย่างตามนี้ได้เลย แล้วก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลยนะ และถ้าใครที่มีบัญชี Google อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะลงทะเบียนผ่านบัญชี Google กันได้เลยนะคะ เมื่อทุกคนสมัครกันเสร็จแล้วก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลย และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยดีกว่าเนาะ เมื่อเข้ามาแล้วทุกคนก็จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้เลย ก็จะมีทั้งหมดหมวดและบริการให้เลือกกันตรงนี้เลยนะคะ แล้ววันนี้เราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์โพสต์ของ IG ก็เลือกไปที่ IG ตรงนี้ได้เลยนะ เลือกหมวดหมู่และบริการที่เราต้องการนะคะ บริการที่เราใช้ก็คือ 1236 นั่นเอง เสร็จแล้วก็ให้ทุกคนกลับไป Copy Link นะคะ โพสต์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดกันได้เลย เสร็จแล้วก็ให้นำลิงก์มาวางและใส่จำนวนที่เราต้องการ เราใช้เป็น100 นะคะ เวลาเฉลี่ยของเราคือ 1 ชั่วโมง 26 นาที ค่าใช้จ่ายแค่ 9 บาทเอง จากนั้นให้กดสั่งซื้อได้เลย เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้ว มันก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติม เลือกหมวดหมู่และบริการต่อกันได้เลยนะคะ ต่อมาในส่วนของการเติมเงิน ช่องทางการเติมเงินมีให้เลือกแค่ 2 ช่องทาง ช่องทางแรกคือการสแกน QR Code ช่องทางที่ 2 True Money Wallet นะคะ สะดวกช่องทางไหนใช้ช่องทางนั้นในการเติมเงินเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยเนาะ ในส่วนของบริการก็มีให้เลือกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube TikTok IG หรือแพลตฟอร์มอื่นๆก็มีให้ด้วย ตรงนี้จะรวบรวมทั้งเรทราคาคำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุด และก็คำอธิบายเพิ่มเติมไว้ให้นั่นเอง ต่อมาในส่วนของประวัติการสั่งซื้อสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะ มีทั้งรหัสวันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณคงเหลือบริการแล้วก็สถานะออเดอร์แจ้งให้ตรงนี้เลยเนาะ ต่อมานะคะในส่วนของตัวช่วยเหลือหากใครที่เข้ามาใช้บริการและมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องออเดอร์ล่าช้า การชำระเงินหรือปัญหาเรื่องอื่นๆสามารถที่จะเข้ามาแจ้งกันได้เลย ก็จะมีแอดมินคอยตอบกลับตลอด 24 ชั่วโมง และช่องทางสุดท้ายของเราการแนะนำเพื่อนนะคะ เพียงแค่คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนเรา ถ้าเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการ ก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง 5% กันเลยนะจ่ายขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาทนั่นเองนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ Spesmm ลองเข้ามาใช้งานลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยเนาะเอาละค่ะ เราจะพาทุกคนกลับไปดูว่าตอนนี้ยอดของเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้ยอดไลค์อยู่ที่ 11 ไลค์เนาะขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะคะ และนี่นะคะ หลังจากที่เรารีมาแล้วนะคะ ยอดไลค์ของเราก็ขยับขึ้นมาเป็น 110 ไลค์เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับใครที่ซื้อบริการตามเรานะคะ และยอดยังไม่ขึ้นก็ให้นั่งรอก่อนเนาะหรือถ้าเกิดมันเกิน 24 ชั่วโมงนะคะ ก็ให้ติดต่อกับแอดมินกันก่อนได้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ หากใครที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้ว สามารถจิ้มลิงก์กันลองเข้ามาใช้บริการกันได้เลย และวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ